นี่คือแผ่นดินที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย เมืองเล็กๆที่มีพรมแดนติดกัน 3 ประเทศ คือไทย เมียนมา และลาว
สวยมากค่ะ
จึงทำให้เมืองแห่งนี้มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เกิดการหลอมรวมทางวัฒนธรรมอาหาร จนกลายมาเป็นอาหารถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย อีกหนึ่ง softpower ด้านอาหารที่จะทำให้คุณหลงรักเชียงแสนมากยิ่งขึ้น และนี่คืออำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเชียงแสนนะคะ สุดเขตแดนประเทศไทยค่ะ วันนี้สิริจะพาทุกคนไปชิมอาหารท้องถิ่นของเชียงแสนนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกัน ครั้งนี้ไปเชียงแสนเป็นครั้งที่2ค่ะ แต่ว่าเคยได้ไปตลาดคือครั้งแรก แล้วเขาก็จะมีของที่แบบในตัวเมืองเชียงรายไม่มีอ่ะ แม่เจ้าวันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้สลายน้ำจืดค่ะ
สลายน้ำจืดเหรอคะ ไก่น้ำโขง ซึ่งมีที่นี้ที่เดียว ยังไงถ้าไปถึงเชียงแสนก็ต้องไปลอง ที่ร้านป้าแสงยอด ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกัน ฟีลลิ่งแรกที่แบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ มันก็เหมือนแบบ น้ำซุปกระดูกหมูปกตินะคะ ขนมจีนน้ำแจ่วก็อยู่นี่แล้ว มีผักซอยอย่างเช่น หัวปลี ต้นหอม ผักชี แล้วก็มีเส้นของมะละกอด้วย ต้องบีบนี่ก่อนนะคะ มะนาว เอาจริงๆนี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลย แม่ต้องปรุงแบบ เหมือนก๋วยเตี๋ยวปกติด้วยไหมคะหรือว่าไม่
ขนมจีนน้ำแจ่วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเอาพริกขี้หนูบดอ่ะ
แล้วก็เอาพริกใส่เข้าไปแล้วพอชิมทุกอย่างเข้ากับพริกเนี่ยคือมันหอมพริก แล้วก็มีเครื่องในด้วยค่ะ เครื่องในเขาสะอาดมาก มันอร่อยมาก แล้วไม่เคยกินที่ไหน แล้วต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นต้องไปลองค่ะ นี่พี่ว่าคิดว่าเชียงแสนนี่น่าจะถนัดสมุนไพรหลายๆอย่างที่ใส่ไปในของกินนะ
อันนี้เป็นไส้อั่วที่เป็น รสชาติดั้งเดิมก็คือ มีพวกเครื่องพริกแกงนะคะตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย ไส้อั่วพริกไทยหรือไส้อั่วยวนอย่างในส่วนผสมเขามีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งหนังอารมณ์มันจะเหมือนหมูยอผสม ลองชิมดู
งั้นหนูลองเลยนะคะ ข้างนอกกรอบข้างในแบบยังจุยซี่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันกรุบมาก ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยอะ มันทำให้เราแบบติดใจมากๆ แล้วก็ต้องซื้อมาฝากที่บ้านแบบ3 กิโลอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็ได้ไปเดินดูร้านอาหารริมฝั่งโขงว่ามีร้านอะไรบ้างที่น่าทานนะคะ แล้วก็ได้ซื้อปลาหมึกย่าง น้องเขาน่ารักมาก คุยเก่งทำปลาเส้นให้ทำปลาหมึกย่างให้ก็อร่อยกินก่อนลองท้องกินก่อนที่จะไปเข้าไปร้านอาหารนะคะ แล้วพอไปร้านอาหารแต่ละร้านนะคะ ก็จะมีหนึ่งอย่างที่เหมือนกันเป็น signature ของเชียงแสนเลย ก็จะเป็นปลากระบอกค่ะ ถือว่าเป็น soft power อย่างหนึ่ง ถ้าใครไม่ได้มาชิมปลากระบอกไม่ได้มาถึงเชียงแสนค่ะ อร่อยมันหนึบหนับดีอ่ะ มันหอมความแบบมีสมุนไพรเนี่ยพี่ว่าคิดว่าเชียงแสนนี่น่าจะถนัดสมุนไพรหลายๆอย่างที่ใส่ไปในของกินนะ แล้วก็มีอีกอย่างที่ประทับใจก็คือ ลูกจิ้มปลาน้ำโขงอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาดีมาก ปลาคือสดมากพอกินไปในคำเดียวก็มัน อร่อยฟินค่ะ การมาตลอนกินอาหารถิ่นเชียงแสนในวันนี้ นอกจากจะได้กินของอร่อย ยังทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนที่มีความหลากหลาย อร่อยมากไหมคะ อร่อยมากค่ะแม่ เห็นรอยยิ้มของคนเชียงแสน และมีสิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันนะคะ คือคนที่นี่เขารักเชียงแสน และรักวัฒนธรรมของเขา ถึงแม้จะผ่านมาหลายปี แต่ที่นี่ก็ยังคงความงาม และยังเป็นแหล่งอาหารพื้นบ้านที่ทรงคุณค่า และนี่คือพลังของ Soft Power ที่ผสานความหลากหลายทางวัฒนธรรม จนกลายมาเป็นอาหารประจำถิ่นเชียงแสนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ